MOTOR EXPO 2012 เปิดฉากแรงค่ายรถแข่งดุ ระเบิดโปรโมชั่นสุดคุ้ม
สวัสดีค่ะ ดิฉันขวัญจิลาเดินปัญญาเลิศค่ะ คุณกำลังชม iSociety ค่ะ
I'm out of time and all I got is 4 minutes. 4 minutes. I'm out of time and all I got is 4 minutes. 4 minutes. I'm out of time and all I got is.
คุณผู้ชมคะตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่ที่ Impact เมืองทองธานีค่ะ พาคุณผู้ชมนะคะมากันที่งานค่ะ มหกรรมรถยนต์ Motor Expo 2012 นะคะ เรียกได้ว่างานนี้เนี่ยใครหลาย ๆ คนก็คงรอคอยนะคะ เพราะว่าเขามีรถยนต์รุ่นใหม่ ๆ ค่ะ มาเปิดตัวกันเพียบเลย ตอนนี้เนี่ยขวัญว่าเรารีบเข้าไปข้างในกันดีกว่าค่ะ
Time and all I got is 4 minutes.
บริษัทสื่อสากลจำกัด จัดงานมหกรรมยานยนต์ครั้งที่ 29 ภายใต้แนวคิด ยานยนต์วันหน้าที่มาวันนี้ เป็นการประกาศความสำเร็จของวงการยานยนต์ไทย โดยบริษัทรถยนต์ต่างก็แข่งขันนำเสนอโปรโมชั่นดึงดูดใจลูกค้า เพื่อทำยอดส่งท้ายปีค่ะ
ค่ะ ตอนนี้นะคะ ขวัญอยู่กับคุณขวัญชัยประพัฒน์พงศ์ค่ะ จุดประสงค์ของงานนี้มีอะไรบ้างคะ
ก็คือเราจัดงานนี้นะครับก็เพื่อที่จะให้เป็นศูนย์รวมของบุคคล 3 กลุ่มด้วยกัน ก็คือทางด้านผู้ผลิตยานยนต์เนี่ยสามารถที่จะนำเอารถ ต่างๆเนี่ยที่เขาทำใหม่ๆออกมาเนี่ยเอามาให้ชมกัน แล้วก็ผู้ชมงานนะครับก็เป็นกลุ่มที่ 2 ที่จะมาชมเอา นวัตกรรมใหม่ๆของวงการเนี่ยและกลุ่มที่ 3 ก็คือกลุ่มของภาครัฐ ซึ่งก็จะมามองเห็นแนวโน้มของอนาคตว่ารถมันจะออกไปในแนวไหน จะใช้เชื้อเพลิงยังไงเป็นต้น แล้วก็นำไปเตรียมเพื่อที่จะให้มีสิ่งที่มาตอบสนองกับสิ่งความต้องการของคนที่ซื้อรถครับ งานของเราก็จัดยิ่งใหญ่ปีละครั้งนะครับ ก็เป็นงานที่มีแสดงยานยนต์ครบถ้วนหมดเลย นวัตกรรมใหม่ เปิดตัวพวกรถใหม่อะไรต่างๆ รวมถึงการจำหน่ายพวกสินค้าอะไรต่างๆด้วยนะครับ ก็ขอเชิญให้มาชมกันมากๆครับ ถ้าพลาดไปก็อาจจะต้องรอถึงปีหน้าครับ
ภายในงานนะคะก็มีไฮไลท์มากมายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ต้นแบบนะคะ 4 คัน 4 ยี่ห้อค่ะ น่าสนใจมากๆ เดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ
ฮุนได HED8 เปิดตัวครั้งแรกในอาเซียน Mazda Scenery สปอร์ตซีดานสะท้อนจิตวิญญาณแห่งการเคลื่อนไหว นิสสัน S4 รถต้นแบบไฟฟ้าสปอร์ตคูเป้ผสานความหรูกับความคลาสสิกไว้ลงตัว และทาทาเมกาพิกเซล รถพลังงานไฟฟ้าขนาดเล็กที่มีชุดเพิ่มกำลังไฟฟ้าให้สามารถใช้งานในระยะทางไกล
ด้านหลังนี้นะคะก็เป็น Motorcycle Zone 2012 ค่ะ ซึ่งเขาจะมีการเปิดตัวมอเตอร์ไซค์บิ๊กไบค์รุ่นใหม่ๆที่น่าสนใจทั้งนั้นเลยค่ะ
ส่วนโปรโมชั่นในงานก็น่าสนใจไม่แพ้กันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นซื้อรถชิงรถ บัตรฟรีชิงรถ SMS ชิงรถ ซื้อสินค้าชิงรางวัล และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย ณ Impact เมืองทองธานี ตั้งแต่วันนี้ถึงวันที่ 10 ธันวาคม 2555 ค่ะ
อย่าลืมนะคะ คลิกคลิปเข้ามาชมกันเยอะๆค่ะคราวหน้าขวัญจะพาคุณผู้ชมเนี่ยไป Society ที่ไหนต้องติดตามกันนะคะ วันนี้ขอบพระคุณที่ติดตามรับชมค่ะ รายการ iSociety ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สำหรับคุณผู้ชมที่ต้องการชมรายการ iSociety ตอนอื่นๆ สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ ibizchannel.com และร่วมกิจกรรมเพื่อลุ้นรับของรางวัลกับเรานะคะ ได้ที่ facebook.com/isociety3d ค่ะ